ที่ละครเรื่องทรายสีเพลิงของค่ายเมกะวายกันบ้างนะคะ เมื่อคืนนี้ก็เลี้ยงปิดกล้องกันไปเรียบร้อยแล้วค่ะ บรรดานักแสดงผู้จัดผู้กำกับก็เรียกว่ามาเจอกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนางเอกชมพู่อารยาน้องมิวนิษฐาพี่ป๋อณัฐวุฒิหนุ่มอเล็กธีรเดชแล้วก็ชาคริตซึ่งนี่ก็มากับภรรยาสาวสวยวุ้นเส้นด้วยนะคะ ผู้กำกับป้าแจ๋วแล้วก็ผู้จัดก็คือพี่จ๋ายศินีนะคะ เรียกว่าบรรยากาศงานเลี้ยงปิดกล้องเนี่ยนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยความสนุกสนาน แล้วก็อีกทั้งทีมงานก็จะขอบคุณแล้วก็ขอโทษเนี่ยนะคะเพราะบางครั้งเวลาอยู่ทำงานในกองถ่ายก็อาจจะมีเรื่องราวอะไรกันบ้างใช่ไหมคะก็ต้องมีการขอโทษกันขอบคุณกันด้วย
ค่ะ
เรื่องนี้ถ่ายทำ1 ปี 4 เดือนโอ้โหไม่น่าเชื่อก็ใช้เวลาพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พอดีเมื่อคืนนี้เนี่ยละครทรายสีเพลิงก็ on air ด้วย ทั้งหมดก็เลยดูละครเรื่องนี้พร้อมๆกันไปนะคะ แล้วก็บอกว่าพอใจกับละครเรื่องนี้เพราะว่าภาพออกมาดูดี เนื้อเรื่องก็เข้มข้น แล้วก็ออกอากาศไปได้เพียงแค่ 2 สัปดาห์ ก็บอกเลยว่า feedback ดีมากๆค่ะ
ปีครึ่งอ่ะ
มันนานมากอะพี่
ปี 4 เดือนใช่
ปี 4 เดือน
มันผูกพันกันนะเป็นคือไม่ได้มีความรู้สึกว่าเวลาทำงานพอปิดกล้องแล้วใจหายมานานแล้วอะ
อืม
รู้สึกแบบเฮ้ยปิดแล้วเหรอจ๋าต่ออีกสัก6 เดือนนี่อะไร
อเล็กล่ะ feedback เป็นไง
ก็คำเดียวเลยฮะ ก็คือหื่น จริงทุกคนพูดทุกคน ทุกคนพูดตรงกันหมดเลย ก็ว่าแบบหื่นกับบ้ากามอะไรก็ รู้สึกประสบความสำเร็จฮะกับบทบาทนี้
ก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะละครทรายสีเพลิงก็ออกอากาศมาได้ 2 สัปดาห์แล้วนะคะ ก็เรื่องราวก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็พวกเราทุกคนก็แบบ เรียกว่าตั้งใจถ่ายทำกันมาเป็นเวลายาวนานมากณเวลานี้ก็สำหรับ feedback ที่ออกมาก็ชื่นใจอะค่ะ แต่ว่าใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ก็ต้องรีบมาดูได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันคนอื่นเขา